สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูแอบถ่ายนะครับ แอบถ่าย ก็จะมาแอบถ่ายซะหน่อยเขาจับได้ครับ ไทยเจริญบุกทุ่งมหาราชอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นรถของเสี่ยน้ำอ้อยนะครับ โอ้โห เสียงนี่ดันเอาเรื่องครับ ก็คือที่สุดของที่สุดแล้วครับ ล้มไม่พอครับ น้ำครับ ล้มน้ำดินเลน เละ จะจมบ้างไม่จมบ้าง นี่คือที่สุด แต่ต้องบอกว่าราคาเดิมครับ ยากง่ายราคาเดิมครับ แต่ถ้าข้าวไม่ดีก็ต้องขอคุยราคาครับ ข้าวได้น้อยขอคุยราคาครับ นี่ไทยเจริญปี 2020 นะครับ 2020 เถ้าแก่ขับเองครับ เนื่องจากเราไปดึงตัวลูกพี่เขามาครับ <laughs> ให้มาขับ ขับพรเราครับ วันหนึ่งน่ะ 20 ไร่แบบว่าฝืดเลยนะครับ ฝืด แทบจะยากยากเลย ถ้าดีๆก็ 25 ไร่ แบบไม่ได้ย้ายแล้วก็ทุ่งใหญ่ดินแห้งก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่เขาลงข่าวไหมครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็คือว่าที่ทุ่งมหาราชครับ ที่นี่นะครับ ก็มีการขิงกันไปขาขิงขาแขวะกันไปกันมานั่นแหละครับ แต่ว่าเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าครับ เขาบอกว่าที่นี่โหดสุด บางคนก็บอกว่าปราจีนโหดสุด นครนายกโหดสุด เราไม่รู้ครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยไปลองที่ทุ่งนั้นครับ แต่ว่าก็ตามสภาพครับอย่างที่เห็นครับ บางคนแนวสวน แนวสวนต้องอู่นั้นอู่นี้ มันเข้าไม่ได้ครับ มันตัดไม่ขาด เข้าใจไหม ข้างล่างมันเปียก ข้างบนมันแห้ง มันจะดึงแนวมาไม่ได้ครับ ต้องมาลองด้วยตัวเองครับ หลายคนอยากลองครับ อาจารย์หลายท่านก็อยากลองครับ ก็ต้องมาพิสูจน์กันครับ ผมก็ลองเกี่ยวมาแล้ว มันไปไม่ได้ ถามว่าไปได้ กินเต็มหน้าไหม ตู้แทบลั่นเลยครับ มันดึงยาวมา ดีไม่ดีไอ้รวงมันถึงคอบนแล้วถึงตู้แล้วน่ะ ต้นยังไม่ตัดเลย 3 เมตร 4 เมตรขึ้นน่ะมีครับ ความยาวแล้วแต่พื้นที่ ถ้าข้าวชนิดนี้ก็คือว่ามันขึ้นไปตามน้ำครับ น้ำมันท่วมลึกแค่ไหน ข้าวมันก็ลอยไปตามนั้นครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ตรงนี้มันเป็นแอ่งครับ เป็นพื้นที่แอ่ง ก็คือว่ามันจะเป็นแหล่งรับน้ำท่วมจากทางภาคเหนือไหม ประมาณว่าแถวๆ แก้มลิงอะ รับน้ำท่วม แต่ที่น่าอนาถใจสุดก็คือ น้ำท่วม แต่ทำนาปรังทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำทำ แปลกไหมนะครับ เป็นแหล่งที่อยู่น้ำ แต่ว่าไม่มีน้ำ งงเหมือนกัน อันนี้จานน้ำอ้อยก็เกี่ยวกับจานบอยครับ จานบอยก็จานบอยยอยขาด โอ้ ลูกปืนท้ายครับ ขาดแตก จานน้ำอ้อยก็เลยต้องเก็บ ก็เป็นประสบการณ์ครับ เป็นชั่วโมง ถือว่าเพิ่มชั่วโมงบินให้ตัวเองครับ ผมก็ดีที่ว่าผมไม่ต้องขับ ไม่ได้ขับมา 3 วันแล้ว ก็มีเวลาทำคอนเทนต์ครับ ถ่ายคลิปให้ดู ผมยังบินโดรนไม่เป็น ถ้าบินโดรนเป็นผมถ่ายตั้งนานนะครับ แต่ก่อน โอ้โห รถเยอะมากครับ เต็มทุ่ง มีทุกยี่ห้อทุกอู่ครับ อยากเห็นอู่ไหน อู่ไหนมีหมดครับ อู่ดังๆ มีหมด ข้าวชนิดนี้กินไม่ได้นะครับ <laughs> เขาบอกว่าเอาไปทำกาแฟด้วยครับ สูตรกาแฟอะไรนั่นลืมแล้วนะ ไปทำกาแฟ แล้วก็ไปทำอาหารสัตว์ เป็นข้าวแข็ง 12 บาทกว่าครับ แปลกไหมล่ะ มะลิคนกินไม่มีราคาเท่าไอ้ข้าวอาหารสัตว์เลยอะ แปลกไหมล่ะ ประเทศเรา บ้านเรา ดู จานน้ำอ้อยสอยน้ำครับ เราต้องซ่อมข้างคันด้วยนะครับ ข้างคัน ซ่อมไปซ่อมมาดีไม่ดีรถมีสิทธิ์จมอีก อุปสรรคเยอะครับ แต่ก็ ช่วงปิดท้ายฤดูกาลแล้วครับ จบงานแล้วครับ ปีหนึ่งก็ถือว่ามาเจอกันครับ มาสนุกสนานกันครับ มันเหนื่อยตอนมีตติ้งนี่แหละครับ <laughs> ตอนเกี่ยวมันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาได้วิชาครับ ตู้ใครเจ๋งไม่เจ๋ง ทำไมตู้ตัวนี้ดี ทำไมปากตัวนี้ดี เดี๋ยวได้รู้กันหมดครับ แต่ก็ยังว่าครับ พูดอะไรก็มีแต่พวกดักครับ จานเขาติเขา บอกเมียมดอกเนาะ เดี๋ยวผมตรงไหนไม่ดี ผมก็จะพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุง อย่างอาจารย์เราเขามาดูอ่ะ บางทีรถใหม่ก็จริง บางทีมันก็อาจจะมีอะไรนิดนึง นิดนึง แก้จุดนั้นจุดนี้ไป บางทีก็จะจบ เราก็อยากให้รถมันดีขึ้นครับ ถามว่าเดิมดีไหม ดี เราก็อยากให้มันดีที่สุด มันต้องดูเขากิน เขากินยังไงเขากินได้ ก็ skill คนขับ แม้กระทั่งการตั้งปาก ตั้งค่า ตั้งหนวด ตั้งอะไร ให้มันเขี่ย